สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้จะพามาถักที่คาดผมนะคะ ใช้ไหมพรม4 พายนะคะ เข็มโครเชต์ใช้ 4/0 นะคะ มีกรรไกรแล้วก็เข็มสำหรับเย็บซ่อนปลายไหมนะคะ ยางยืดนะคะ เราจะถัก 7x ในยางยืดนะคะ แถวแรก เริ่มต้นก็ทำห่วงแบบนี้นะคะ ห่วงต้องรูดได้นะคะ แบบนี้ สอดเข็มเข้าไปในห่วงสีดำนะคะ พร้อมกับในห่วงนี้นะคะ เกี่ยวเข้ามา แล้วก็ควักไป1ครั้งเพื่อล็อกนะคะ เส้นนี้จับถักไปด้วยกันเพื่อซ่อนปลาย 7x นะคะ มี2แล้วก็เกี่ยวพันทั้งหมด ครั้งที่1 2 3 4 5 6และ7แถวที่2โซ่3แล้วก็พลิกนะคะ1 2 3เราจะถัก V 5 F แล้วก็ V นะคะ ถัก F ในหลักเดียวกับโซ่1ครั้ง ปลดทีละ2ห่วงเหลือ2แล้วก็เกี่ยวผ่านนะคะ ต่อไป1 2 3 4 5ถัก F เดี่ยวๆ F หรือพอ1คอนะคะ1 2 3 4 5ได้5หลักแล้วก็ถัก V เหมือนอันแรกคือถัก 2F ในหลักเดียวกัน โซ่นี้ที่เราขึ้นโซ่3เนี่ยเรานับเป็น 1F นะคะ ในหลักสุดท้าย1ครั้ง ครั้งที่2ในที่เดียวกัน แถวที่3โซ่3 1 2 3พลิกนะคะ แถวจากนี้ไปเราจะเพิ่มขึ้นทีละ 2F นะคะก็คือแถวนี้เราได้9แล้วใช่ไหมคะแถวต่อไปก็เป็น11 13 15ไปเรื่อยๆ จะเพิ่มตรงกลาง V ถักเหมือนเดิมตรงขอบนะคะ ถัก F ในหลักเดียวกับโซ่ จะได้เป็น V นะคะ ต่อมา ถัก 7F เดี่ยวๆแล้วก็ V นะคะ7นะคะ แล้วก็ V ในโซ่สุดท้ายจะอยู่ตรงนี้นะคะ1 2 3แทงไปหลักที่3ถัก V ขาที่1ขาที่2ในหลักเดียวกัน นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแพทเทิร์นไว้ให้นะคะเพราะว่าเราจะถักแถวนี้จะได้2 4 6 8 10 11หลักเราจะถักไปจนได้21หลักนะคะตามแพทเทิร์นที่โชว์นะคะเพราะว่าจะถักซ้ำๆเพิ่มครั้งละ2ตรงกลาง ตรงนี้7แถวต่อไป9 11 13 15ไปเรื่อยๆนะคะ ทำตามแพทเทิร์นที่โชว์ค่ะ ค่ะตอนนี้เราถักมาถึงแถวที่8นะคะคือ ได้21หลักนะคะก็คือ V 17F แล้วก็ V นะคะ ต่อมาเราจะเริ่มลายสับปะรดนะคะ เริ่มโซ่3แล้วพลิกกลับ1 2 3พลิกกลับนะคะ พันหัวเข็มเราจะถักพับนะคะ ให้เป็นลาย สองข้าง ช่วงลายของพับนะคะ ช่วงขอบเนี่ยให้ดึง4ครั้งนะคะช่วงลายสับปะรดนะคะดึงพับ3ครั้งนะคะ ตรงขอบนะคะพันหัวเข็ม อันนี้คือหลักที่2ข้ามไปนะคะ ให้ทำพับในหลักที่3ดึง4ครั้งนะคะ เราจะ รวบ2ครั้งด้วยกันนะคะสำหรับพับ1 2 3 4 พันแล้วก็เกี่ยวผ่านให้เหลือห่วงสุดท้ายห่วงเดียวแบบนี้นะคะจะได้2ห่วงในเข็ม รวบครั้งที่1แล้วนะคะต่อไปรวบครั้งที่2พันแล้วก็เกี่ยวผ่าน2ห่วงนี้นะคะ จะได้แบบนี้ โซ่1ทำอีกครั้งในหลักเดียวกัน ดึง4ครั้งนะคะ1 2 3 4พันเกี่ยวผ่านให้เหลือห่วงสุดท้ายไว้ แบบนี้นะคะรวบครั้งที่2เกี่ยวผ่าน2ห่วงนี้นะคะ จากนั้นถัก F นะคะ ข้ามหลักนี้ ถัก F ในหลักนี้นะคะข้ามไป1หลัก จะได้ลายริม1ข้าง ลายริมเนี่ยเราจะถักเหมือนกันไปจนจบงานเลยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ข้างนี้ด้วยนะคะจะเหมือนกันตรงกลางจะเป็นลายสับปะรดจากนั้นเริ่มถักลายสับปะรดนะคะโซ่3 1 2 3ข้าม1หลักถัก x ในหลักนี้นะคะ โซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม ข้าม3หลัก1 2 3ถัก 5 F ในหลักที่4หลักเดียวกัน5ครั้ง1 2 3 4 5แล้วก็เราจะถักย้อนกลับมาเหมือนด้านนี้ใช้แพทเทิร์นเดียวกันนะคะ โซ่3 1 2 3ข้าม3หลัก1 2 3ถัก F ในหลักถัดมาถัก X ในหลักถัดมา โซ่3 1 2 3ถัก F นะคะข้าม1หลักถัก F ในหลักถัดมานะคะ ก็จะได้ตรงนี้นะคะ F เหมือนด้านนี้แล้วก็เราก็จะทำพับเหมือนอันนี้นะคะ พันหัวเข็มดึงพับ4ครั้ง ข้าม1ดึงพับในหลักที่2 4ครั้งนะคะ1 2 3 4 รวบ2ครั้งพันหัวเข็ม รวบให้เหลือ2หลักแบบนี้ครั้งที่1พันหัวเข็มรวบครั้งที่2แบบนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่1ทำพับอีกครั้งหนึ่ง จะได้แบบนี้นะคะ จบแถวนี้ด้วยการถัก F ตรงนี้โซ่3แถวสุดท้ายเราก็จะต้องถัก F ก็คือข้ามหลักนี้ ข้ามหลักนี้ถัก F ในหลักสุดท้ายตรงโซ่3บนสุดนะคะ1 2 3ปลดทีละ2ห่วงรวบนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปลายริมก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โซ่3 1 2 3พลิก ทำพับ ตอนนี้เราจะทำง่ายแล้วคือเราจะทำพับตรงกลาง ไปตลอดเลยจนจบนะคะ ดึง4ครั้ง รวบ2ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2โซ่1ทำพับที่เดิมนะคะ1 2 3 4รวบ2ครั้ง ถัก F ในหลักตรงกันนะคะ ตรงกับด้านล่าง โซ่2ไปที่ลายพัดตรงหลักสับปะรดนะคะ ทำ F โซ่1 5ครั้งนะคะ 1 F โซ่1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  1 F นะคะ1 2 3 4 5ต่อไปก็ถักเหมือนด้านนี้โซ่2 1 2แล้วก็ถักลายริมก็คือ F F พับ F นะคะ หลักที่ตรงกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำพับ จบด้วย F ที่หลักสุดท้ายนะคะ โซ่บนสุด แทง ไปตรงกลางเลย ถัก F นะคะ แล้วก็ถักลายริมแถวต่อมาโซ่3พลิกนะคะ เดี๋ยวถักลายริมนะคะ พอถักลายริมเสร็จแล้วนะคะ โซ่2 1 2พันหัวเข็ม เราจะถัก ดึงพับ3ครั้งในช่อง 1 2 3 4 4ช่องนี้นะคะ ดึง 1 2 3พันหัวเข็ม ปลดทีละ2ครั้ง ครั้งที่1พันแล้วก็ปลดครั้งที่2ขั้นด้วยโซ่1ทำเหมือนเดิมนะคะ1 2 3อีก3ช่องนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 ต่อมาถักเหมือนด้านนี้ โซ่2แล้วก็ถักลายริม 1 2นะคะ ถัก F ไปตรงนี้ ตรงลายริมเดี๋ยวเราจะไม่ทำให้ดูนะคะ มันจะซ้ำๆเพราะเดี๋ยววิดีโอจะยาวไปนะคะ แถวต่อมานะคะ โซ่3 1 2 3ทำพับ 1 2 3ใน3ช่องนี้นะคะ บวกโซ่1นะคะ 1 2 3รวบ2ครั้ง โซ่1 โซ่3ทำลายริมนะคะ F พับ F นะคะ มาด้านนี้นะคะ แถวต่อมานะคะ เมื่อทำลายริมเสร็จแล้ว ตรงนี้ตรงปลาย จะมีอีก2ช่องก็สับวางไป ส่วนโซ่ถัก4นะคะ 1 2 3 4โซ่1แล้วก็ทำพับในช่องถัดมา 2 3 ปลดทีละ2ปลด2ครั้งนะคะ พูดผิด แล้วก็ โซ่4 1 2 3 4 ทำลายริมนะคะ นะคะ ให้เหมือนด้านนี้นะคะ แถวต่อมานะคะ แถวสุดท้ายของสับปะรดจะเหลือช่องเดียวเป็นยอดสับปะรด ตรงนี้โซ่5นะ มันจะค่อยๆเพิ่มโซ่มาเรื่อยๆ ตรงนี้2 3 4 แถวนี้5 1 2 3 4 5 แล้วก็ทำพับเลย ตรงกลาง 1 2 3 รวบ2ครั้ง 1 2 โซ่5 1 2 3 4 5 ทำลายริมนะคะ ทำให้เหมือนด้านนี้ ค่ะ แล้วก็มาถึงแถวนี้นะคะ จะเริ่มถักลายซ้ำกับ ฐานสับปะรด ใช้แพทเทิร์นเดียวกันเลย ถักไปจนได้ความยาวตามต้องการนะคะ ลองวัดรอบศีรษะดูรวมทั้งอันนี้ด้วยนะคะ เมื่อถักสุด แล้วก็พอได้นะคะ แต่ว่าต้องให้จบ1ลายช่วงดอกเนี้ยนะคะ อันนี้เริ่มต้นฐานให้ดูนะคะ ก็โซ่3ตรงนี้เว้น1ถักในโซ่ที่2 x โซ่3ถัก5ครั้งในจุด ตรงกลางนี้นะคะ เหมือนอันนี้เลย F 5ครั้ง 1 2 3 4 5 โซ่3ข้าม3 1 2 3ทำ x ในหลักที่4โซ่3แล้วก็ทำขอบนะคะลายริม ก็จะได้แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆถักพลิกกลับไปกลับมานะคะ ซ้ำๆจนได้ความยาวตามต้องการเดี๋ยวมาเจอกันตอนใกล้จะจบนะคะตอนลดหลักตรงนี้นะคะ เพื่อนๆกลับไปดูวิธีถักที่จุดเริ่มต้นตรงนี้ได้นะคะจะซ้ำกันแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้เราถักมาทั้งหมด1 2 3 4 ลายนะคะ4ดอก เดี๋ยวเราจะมาทำให้สโลปลง แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักเชื่อมต่อกับยางยืดนะคะ ตรงนี้หลักเริ่มต้นตอนเนี้ยแถวสุดท้ายเนี่ยจะเท่ากับ ตอน ด้านนี้นะคะ21หลักนะคะ เราก็จะลดเขาให้เหลือ19หลักนะคะลดทีละ2ตอนเพิ่มเราเพิ่มทีละ2ตอนลดเราก็ลดทีละ2นะคะ อันนี้โซ่3นะคะถัก A นะคะคือถัก2หลักให้เป็นหลักเดียวสำหรับด้านริมนะคะ A สำหรับด้านริมน่าจะถัก A หมดเลยนะคะ สำหรับตรงนี้เพราะว่าด้านเริ่มต้นเนี่ยเราถัก V หมดเลย ตัวลดเราก็ถัก A อย่างเดียวเลยนะคะพันหัวเข็มค่ะ หลักนี้หลักที่1รวบให้เป็นหลักเดียวกัน มี3ห่วง ปลด2ห่วง เกี่ยวผ่าน2ห่วง ตรงนี้มันจะมี1 2 3 4 5หลักนะคะลายริม ด้านละ5หลัก ตรงกลางถัก 1F ด้านบนพับ 1F แล้วก็ตรงกับ F ด้านล่าง 1F นะคะ ก็เป็น5 1 2 3 4 5แต่ด้านบนเนี่ยก็จะรวมกันแล้วเป็น1 2 3 4ก็จะเหลือ4หลักนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ถักเดี่ยวๆไปเลยนะคะ ตรงนี้5โซ่ก็ถัก5 1 2 3 4 5 ตรงนี้ตรงกลางนะคะ 6 ตรงนี้อีก5 7 8 9 10 11นะคะ ก็จะเหลือด้านนี้5นะคะ ก็ถักเป็น 4F 3FA นะคะ 1 ตรงนี้ 1 2 ด้านบนพับ 3 ตรงช่องว่าง แล้วก็ A บนพับกับหลักสุดท้าย เกี่ยวมา2อัน แล้วก็หยุดไว้ก่อน พันต่อ แล้วก็โซ่ที่3อันสุดท้าย เกี่ยวขึ้นมา ปลดทีละ2เหลือ3แล้วก็รวบพร้อมกัน เป็น A นะคะ ก็จะได้เป็น A แล้วก็ F ไป17ครั้ง แล้วก็ A นะคะ แถวนี้ก็จะได้19หลักนะคะ แถวต่อมาเนี่ยก็จะลดแบบนี้ลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นแพทเทิร์นไว้ให้นะคะ ก็คือ A 15 F A นะคะ ก็โซ่3พลิก หลักแรกถัก A นะคะ หลักแรกจะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะตรงนี้เราถักรวมกันไปแล้วก็เหลือ1หลักที่2จะอยู่ตรงนี้ รวบนะคะ อันนี้ก็ถักไป F ตรงๆเลย ตามแพทเทิร์นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ไปจนถึงให้เหลือ7หลักนะคะ ตอนนี้เราถักได้ A 15 F ต่อไปจบด้วย A แถวก่อนหน้านี้เนี่ยเรารวบไป A แล้วก็ถัก A ไปตรงนี้ ปลด2ก่อนแล้วรอ แล้วก็ในหลักสุดท้ายที่เป็น A ยอด A นะคะ ปลด2เหลือ3แล้วรวบทั้งหมด โซ่3ถักกลับไปกลับมาตามแพทเทิร์นนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนท้ายแถวนะคะ ค่ะตอนนี้เราถักมาถึงแถวที่สุดท้ายก็คือ A 5 F นะคะ อันนี้ A 5 F 1 2 3 4 5 แล้วก็ A ต่อไปเราจะถักติดกับยางยืดนะคะ แถวสุดท้าย โซ่1ค่ะ เราจะผูก ยางยืดนะคะ แบบนี้นะคะ หยิบเส้นนี้ขึ้นมาแล้วก็รูด ให้กึ่งกลาง แต่เดี๋ยวรูดที่หลังได้นะคะ ถักเสร็จแล้วก็สามารถรูดได้นะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ จับด้านนี้เข้าหาตัวเองนะคะ ตอนนี้เข็มอยู่ในห่วง เราก็สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในห่วงแรก ตรงนี้นะคะ เกี่ยวเข้ามาถัก X ครั้งที่1แล้วก็สอดเข้าไปใหม่ ผ่านไปยัง หลักที่2 2x ทั้งหมดจะได้ 7x นะคะ 3 4 5 6 7 โซ่1ตัดไหมค่ะ เผื่อปลายสำหรับเย็บซ่อน ดึงออกมานะคะ สองเส้นนี้ ใช้เข็มเย็บซ่อนไปด้านในให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็จะได้ที่คาดผมนะคะน่ารักน่ารักลายสับปะรดเอาไว้ใช้งานนะคะ ลายก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ตรงนี้เวลาใส่เข้าไปที่ศีรษะมันจะยืดได้เยอะนะคะ ตอนยังไม่ยืดก็ประมาณนี้นะคะ หน้ากว้าง อันนี้ก็8 เซนนะคะ ค่ะถ้าหากเพื่อนๆสนใจ ผ้าคาดผมลายนี้ก็ลองถักกันได้นะคะ ลองทำตามได้ไม่เข้าใจก็โพสต์ถามเราได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนไหมให้ เปลี่ยนไหมหรือว่าเปลี่ยนเข็มตามความเหมาะสมได้นะคะ ใช้ถักได้เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ